นะครับ เมื่อกี้ก็ขี่รถมานะครับ รังอยู่นู่นนะครับทุกคน นี่นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ รัง เดี๋ยวขึ้นไปเอานะครับ สูงนะครับนะ ดูนะ ครับ นี่ครับ รังข้างในนี้นะครับ ออกยากนะครับ เดี๋ยวเอาแล้วนะครับผม โอ้ รังนี้รังใหญ่มากครับ เดี๋ยวตัดออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูครับผม อันนี้ผมเป่าควันใส่แล้วนะครับ <coughs> มันก็จะไม่ค่อยดุนะครับผม ถ้าเอาสดๆ นะครับ มันจะดุนะครับ นี่ครับ ไปใกล้ๆ ได้นะครับผมเนี่ย ก็ไม่ต่อยนะครับ แต่ก็มีโอกาสต่อยนะครับผม ต้องระวังนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดเอาแล้วนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับผม รังใหญ่มากครับ ดูหัวน้ำ โอ้โห สวยมากครับทุกคน สวยมากนะครับ โอ้ย โอเคครับผม หนึ่งแต้มครับ วันนี้ ทุกคนเจอแล้วนะครับ ผมเดินลงมาจากดอยนะครับผม นี่ครับ อยู่ข้างในลึกๆ ครับผม เห็นไหมครับ เพื่อน ผมจะเข้าไปใกล้ๆ นะครับผม เจอแล้วรังใหญ่ครับผม นี่นะครับทุกคน โอ้โห รังที่สองนะครับ เจอแล้ว ครับ เดี๋ยวเอาเลยนะครับ ตัดเลยนะครับ นี่ครับ ตัดมาแล้วนะครับ โอ้โห รังนี้เหลืองมากครับ รังนี้เหลืองๆ เลย ครับ เดี๋ยวตัดออกไปข้างนอกเลย นี่นะครับ สองรังนะครับ สองแต้มครับวันนี้ โอ้ย แต่รังใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ โอ้ น้ำหวานย้อยแล้ว เหลืองมากครับ บนบรรยากาศดอยนะครับผม ยังหาไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะลงไปอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคน นี่ครับ มาเจอมิ้มข้างทางอีกแล้วนะครับทุกคน ดูนะครับ มันจะเพิ่งมาเกาะนะครับ ดู โอ้โห กำลังย้ายมาแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวหาดูแถวๆ นี้มีหรือเปล่าครับ นั่นทุกคน ดูมิ้มกินน้ำนะครับ เมื่อกี้มาสองตัวนะครับ บินไปทางนี้นะครับผม ฟู่ ทางนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะไปหาดูนะครับ เจอหรือเปล่า นี่ครับ สองตัวมาแล้วครับ นี่สองตัวครับ โอ้ นี่นะครับทุกคน อยู่นี่นี่เอง รังนี้ก็เหมือนรังใหม่ๆ นะครับ ต้องรออีก 10 กว่าวันนะครับผม สองรังละ โอเคครับ รังต่อไปครับ ผักกูดมีเยอะมากครับทุกคน ผักกูด เราจะเด็ดไปนะครับ อร่อยนะครับผักกูด